อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ ยินดีต้อนรับนักเรียนนะครับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่สองนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งสิ่งมีชีวิตรอบตัวนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องที่สองนะครับการจำแนกสัตว์นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับการจำแนกสัตว์ครับเดี๋ยวครูขอทบทวนของ EP ที่หนึ่งก่อนนะครับการจำแนกสิ่งมีชีวิตนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนก่อนที่จะไปเรียนการจำแนกสัตว์นะครับเมื่อครั้งที่ผ่านมานะครับเราเรียน เกี่ยวกับการจำแนกสิ่งมีชีวิตนะครับ การจำแนก สิ่งมีชีวิต อ่านะครับ ซึ่งในการจำแนกสิ่งมีชีวิตนะครับวันนั้นที่เราได้เรียนไปเราจะจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับอ่า ซึ่ง กลุ่มที่หนึ่งนะครับเราจะจำแนกออกเป็นกลุ่มของ พืชนะครับอ่ากลุ่มของพืชแล้วก็ ที่สองก็คือกลุ่มของ สัตว์ อ่า แล้วก็ที่สามก็คือ กลุ่มไม่ไม่ใช่พืชแล้วก็ไม่ใช่สัตว์นะครับอ่าไม่ใช่พืช แล้วก็สัตว์นะครับอ่า อันนี้ในคาบที่ผ่านมานะครับเราจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์แล้วก็กลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะครับส่วนวันนี้เราจะมา จำแนก สัตว์กันนะครับอ่า เราจะมาจำแนกสัตว์กันว่าสัตว์เนี่ยสัตว์เนี่ยเราจะจำแนกออกเป็นกี่กลุ่มแล้วก็ใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนกนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับอ่า อริสโตเติลนะครับอันนี้เป็นชื่อคนนะครับเป็นชื่อของนักวิทยาศาสตร์นะครับ อริสโตเติลเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวกรีกนะครับ ได้จำแนกประเภทของสัตว์ โดยมีการใช้กระดูกสันหลังอ่าอันนี้เราใช้เกณฑ์กระดูกสันหลังนะครับอ่า อริสโตเติลนะครับจำแนกสัตว์โดยใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มมีกระดูกสันหลังนะครับอ่ากลุ่มมี มีกระดูกสันหลังกูทำเครื่องหมายถูกนะครับอ่ากับกลุ่มไม่มีกระดูกสันหลัง อ่าอันนี้ก็คือเกณฑ์ที่อริสโตเติลได้ตั้งไว้นะครับก็คือมีกระดูกสันหลังและก็ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับอ่าฉะนั้นสิ่งที่เราจะเรียนต่อไปนี้ก็คือมีแค่สองกลุ่มนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ อ่า ก่อนที่เราจะไปนะครับดูในในรูปนะครับนี้หน่อยนะครับอ่า ตรงหมายเลขหนึ่งนะครับที่ครูวาดหมายเลขหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นกลุ่มของพวกมีกระดูกสันหลังนะครับส่วนหมายเลขสองที่ครูวาดอยู่นี้ก็คือพวกไม่มีกระดูกสันหลังนะครับอ่าอันนี้ให้เราดูภาพไปก่อนนะครับอ่ามีกระดูกสันหลังก็ได้แก่พวก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับอ่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อ่าเนี่ยที่ครูวงอยู่เนี่ยอ่าอันนี้ก็คือกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เลี้ยงลูกด้วยนมจะจัดอยู่ในกลุ่มของพวกมีกระดูกสันหลังนะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มของปลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีกระดูกสันหลังกลุ่มของนกอ่าก็จะมีกระดูกสันหลังเหมือนกันนะครับนกเอี้ยงนกเขานกอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมีกระดูกสันหลังอ่า แล้วก็อีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลานนะครับสัตว์อะไรก็แล้วแต่ที่เลื้อยคลานนะครับไม่ว่าจะเป็นงู อ่าไม่ว่าจะเป็นงูเป็น ไอสัตว์เลื้อยคลานประเภทนี้นะครับอ่าก็จะถือว่าเป็นพวกมีกระดูกสันหลังแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ยกตัวอย่างเช่น กบนะครับอ่าครึ่งบกครึ่งน้ำก็อย่างเช่นพวกกบพวกเขียดพวกตะปาดอะไรในตระกูลพวกนี้นะครับพวกอึ่งอ่างอ่าจะเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับอ่า พวกนี้ก็จะถือว่าเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังหมดเลยอ่ามีอะไรบ้างมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีปลามีนกอ่ามีสัตว์เลื้อยคลานและก็มีพวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับพวกนี้เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหมดเลยนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับอ่ากลุ่มหมายเลขสองพวกนี้จะเป็นกลุ่มที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับซึ่งนักเรียนอาจจะมองแล้วมันแปลกๆหน่อยไม่ค่อยรู้จักนะครับอ่าเอาอะไรที่เรารู้จักบ้างอ่าดูตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้ตัวที่ครูวงอยู่นะครับอ่า อันนี้ก็คือกลุ่มของพวกไส้เดือนนะครับพวกไส้เดือน อ่าแล้วก็มีกลุ่มของอะไรอีกเป็นกลุ่มของพวกแมลงอ่านะครับพวกแมลง พวกหอยทากนะครับอ่าพวกหอยทาก อ่าพวกนี้จะถือว่าเป็นพวกไม่มีกระดูกสันหลังนะครับอันนี้คร่าวๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันในแต่ละกลุ่มเลยนะครับ อ่าเรามาดูกลุ่มแรกก่อนนะครับก็คือกลุ่มของพวกมีกระดูกสันหลังนะครับเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาหน่อย รู้สึกว่าใช้สีแดงเยอะแล้วอ่ะมาดูใช้สีม่วงบ้างนะครับ อ่าสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับอ่ามีกระดูกสันหลัง เป็นยังไงนะครับเรามาดูสัตว์มีกระดูกสันหลังก็คือสัตว์ที่มีโครงกระดูกนะครับเป็นแกนค้ำจุนร่างกายอ่ามีระบบร่างกายที่ซับซ้อนอ่ามีระบบร่างกายที่ซับซ้อน อย่างเช่น มนุษย์ ปลา จระเข้ เต่า งู นก อ่า นก หรือพวกกระต่าย และก็พวกแมวเป็นต้นนะครับ อันนี้คือครูยกตัวอย่างนะครับ พื้นฐานที่เราน่าจะรู้จักกันนะครับ พวกนี้ที่ครูยกมาเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหมดเลยนะครับ เหมือนที่ครูจำแนกเมื่อกี้ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อ่า มีอะไรบ้างที่จะเป็นพวกนี้ได้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ อ่า เลี้ยงลูกด้วยนม เลี้ยงลูก ด้วยนม อ่า ถ้าเลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังแน่นอน มีอะไรอีกเมื่อกี้ อ่า มีพวกในพวกปลา อ่า ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อน ปลาหมอ ปลาดุกก็แล้วแต่นะครับ อ่า แล้วก็พวกอะไรอีก พวกนก อ่า นกเอี้ยง นกเขา นกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มีอะไรอีก อ่า พวก พวกสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหม อ่า สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อย สัตว์เลื้อยคลาน อ่า พวกนี้ก็ถือว่าเป็นพวกมีกระดูกสันหลังนะครับ แล้วก็อีกอัน อีกกลุ่มนึงก็คือพวกครึ่งบกครึ่งน้ำ อ่า ครึ่งบก ครึ่งน้ำ อ่า ถ้านักเรียนสามารถรู้ว่าสัตว์เหล่านั้นอ่ะอยู่ในประเภทไหนในห้าประเภทนี้นักเรียนก็สามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นพวกมีกระดูกสันหลังนะครับ สมมุติครูยกตัวอย่างวัว อ่า วัว วัว วัวอยู่ในพวกไหน วัวเลี้ยงลูกด้วยนมไหม วัวอยู่ในกลุ่มปลากลุ่มนก หรือว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน หรือว่าเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำ อ่า นักเรียนก็ตอบได้อยู่แล้วว่าวัวเลี้ยงลูกด้วยนม แสดงว่าวัวก็จัดเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับ อยู่ในกลุ่มมีกระดูกสันหลัง อ่า ยกตัวอย่างอีกอันนึง อะไรดี เอา เอ่อ เอากระต่าย อ่ะ กระต่าย กระต่าย อยู่ในกลุ่มไหน เลี้ยงลูกด้วยนมไหม ปลาไหม นกไหม สัตว์เลื้อยคลานไหม ครึ่งบกครึ่งน้ำไหม อ่ะ เราก็รู้อยู่แล้วว่ากระต่ายเลี้ยงลูกด้วยนม แสดงว่ากระต่ายก็จัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ อ่ะ นักเรียนจำเนี่ยห้ากลุ่มพวกนี้ไว้ให้ได้นะครับ อ่า นักเรียนก็จะรู้เลยว่าถ้าอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มเนี่ยอยู่ในข้อใดข้อหนึ่งตั้งห้าข้อเนี่ยแสดงว่าจัดเป็นกระดูกสันหลังหมด มีกระดูกสันหลังหมดเลยนะครับ อ่า สัตว์มีกระดูกสันหลัง เหมือนที่ครูยกเมื่อกี้นะครับ อ่า มีอะไรบ้าง อ่า เราดูกันนะครับ อ่า ดูหมายเลขหนึ่งก่อน ภาษาอังกฤษเขาก็เขียนว่า mammal นะครับ mammal นี่หมายความว่าก็คือเลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ อ่า มีอะไรบ้างเลี้ยงลูกด้วยนม อ่า เนี่ยคน เห็นไหม เห็นมีคน อ่า สอง สองอะไร อ่า bird อ่า นี่ก็ก็เขียนว่า bird ก็คือพวกนก อ่า ไม่ว่าจะเป็นนกอะไรนะครับ อ่า อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ reptile ภาษาอังกฤษเขียนว่า reptile แปลว่าสัตว์เลื้อยคลานนะครับ สัตว์เลื้อยคลาน สี่ Fish อ่า fish ก็คือพวกปลานะครับ ปลาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็มันจะอยู่ในพวกมีกระดูกสันหลังหมดเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ amphibian ก็คือพวกครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ ก็จะเป็นพวกที่มีกระดูกสันหลังเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้เราเห็นไหมวาฬไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มของปลานะครับ อ่า อันนี้ความรู้เสริมนะครับ เห็นไหม เราเห็นรูปนี้ใช่ไหมอ่า ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าปลาวาฬปลาวาฬใช่ไหม แต่ในทางวิทยาศาสตร์นะครับ วาฬไม่ได้ไม่ได้เป็นปลานะครับ วาฬถือว่าเป็นสัตว์น้ำที่เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งนะครับ เวลาเรียกวาฬนะครับ เราไม่ได้เรียกว่าปลาวาฬนะครับ เราเรียกว่าวาฬเฉยๆ อ่า แต่บ้านเรานะครับ เราชินเราเรียกว่าปลาวาฬปลาวาฬแต่วาฬไม่ใช่ปลานะครับ เป็นสัตว์เลี้ยเป็นสัตว์น้ำที่เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมเขาจัดวาฬอยู่ในกลุ่มของแมมเมลก็คือพวกเลี้ยงลูกด้วยนม แต่เหมือนปลาตัวนี้ใช่ไหมอ่าก็จัดอยู่ในกลุ่มของ fish ก็คือกลุ่มของปลาเลยนะครับอ่านักเรียนจำสี่กลุ่มเอ้ยห้ากลุ่มไว้ให้ได้นะครับ มีอะไรบ้าง มีมีเลี้ยงลูกด้วยนมอ่ามีเลี้ยงลูกด้วยนม มีกระดูกสันหลัง นกก็ต้องมีกระดูกสันหลัง เลื้อยคลานก็ต้องมีกระดูกสันหลัง ปลาก็ต้องมีกระดูกสันหลัง ครึ่งบกครึ่งน้ำก็ต้องมีกระดูกสันหลัง ห้ากลุ่มนี้นะครับ ห้ากลุ่มนี้จะเป็นพวกมีกระดูกสันหลังหมดเลยนะครับ ไปดูกันต่อนะครับอ่าอันนี้ยกตัวอย่างนะครับเราพูดถึงกระดูกสันหลังกระดูกสันหลังกันมาหลายครั้งแล้วเรามาดูว่ากระดูกสันหลังคืออะไร อันนี้ยกตัวอย่างมนุษย์เลยนะครับ กระดูกสันหลัง เรามาดูกระดูกตรงไหนที่เราเรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังนะครับอ่าดูนะครับ อันเนี้ยบริเวณที่ครูลากเส้นสีแดงนะครับอ่าเห็นไหมอ่าทั้งหมดเนี้ยเราเรียกว่ากระดูกสันหลังนะครับ กระดูกสันหลังเนี่ยทำหน้าที่อะไรนะครับทำให้ที่ให้เราสามารถยืนตรงอยู่ได้ ให้ร่างกายของเราสามารถตั้งตรงๆแบบนี้ได้นะครับอ่าอันเนี้ยหน้าที่ของกระดูกสันหลังเขาเรียกว่าค้ำจุนร่างกายนะครับ อันนี้คือหน้าที่ของกระดูกสันหลังนะครับสำคัญนะครับ กระดูกสันหลังถ้าเราถ้าเราดูในในในรูปของคนเนี่ยตรงกระดูกสันหลังนะครับ มันจะมีเส้นประสาทที่ต่อมาจากสมองนะครับอ่าจะมีเส้นประสาทที่ต่อจากสมองลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราประสบอุบัติเหตุทำให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยแหละมี มีมีการกระทบกระเทือนนะครับ ก็จะส่งผลให้เราอาจจะพิการได้นะครับอ่าซึ่งอันนี้เดี๋ยวครูจะเสริมนิดนึงตรงรูปด้านซ้ายมือนะครับอ่ากระดูกสันหลังของคนเรานะครับ เราจะแบ่งออกเป็นส่วนๆนะครับอ่าเราดูส่วนส่วนนี้ก่อน ส่วนที่หนึ่งนะครับ ส่วนที่หนึ่ง neck นะครับอ่าก็เขียนว่า neck ใช่ไหมส่วนนี้จะเป็นกระดูกตรงตรงคอของเรานะครับอ่าที่สีเหลืองๆนี่แหละ เป็นกระดูกที่อยู่ส่วนคอของเรานะครับ ถัดลงมาอ่าเขาจะก็จะเขียนก็เขียนว่า mid and upper back ก็คือเป็นกระดูกส่วนที่อยู่ตรงอกของเรานะครับอ่าตรงอกของเราเนี่ยอ่าดูช่วงไหนช่วงนี้เลยนะครับอ่าอันนี้เป็นกระดูกช่วงอกของเราอันอ่าแล้วก็พอลงต่ำลงมานะครับเขาเขียนว่า lower back นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกระดูกที่อยู่ตรงตรงเอวของเรานะครับอ่าตรงเอวของเรา แล้วก็ต่ำลงมาอีกอ่าก็จะเขียนว่า sacrum นะครับ อันนี้เป็นกระดูกตรงบริเวณที่กระดูกเชิงกรานของเรานะครับอ่าแล้วก็ต่ำลงมา coccyx coccyx นะครับอ่าอันนี้ก็อันนี้ก็คือกระดูกก้นกบนะครับอ่าอันนี้คือทั้งหมดเนี่ยคือเราเรียกว่าเป็นกระดูกสันหลังของเราหมดเลยนะครับอ่าอันนี้อธิบายเสริมนิดหนึ่งนะครับอ่ะต่อไปไปดูกันต่ออ่าอันนี้เป็นรูปโครงกระดูกของโลมานะครับโลมาอ่าเราเราจะเรียกว่าปลาโลมาใช่ไหมอ่าแต่โลมาไม่ใช่ปลานะครับโลมาเป็นสัตว์น้ำที่เลี้ยงลูกด้วยนมประเภทหนึ่งนะครับอ่าโลมาก็จะมีกระดูกสันหลังเหมือนกันนะครับอ่าตรงที่ครูทำเส้นเป็นสีแดงนะครับอันนี้คือกระดูกสันหลังของโลมานะครับอ่าแต่ถ้าสมมติถ้าเราวาดรูปใช่ไหมอ่าถ้าเราใส่ให้ครบอ่าอันนี้บริเวณนี้ก็คือเป็นครีบนะครับอ่าแล้วก็อันนี้เป็นท้องยาวลงไปแล้วก็เป็นหางของโลมาใช่ไหมอ่าหางอ่าก็ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นตัวปลานะครับกระดูกสันหลังคือบริเวณนี้อ่าทำหน้าที่อะไรก็คือค้ำจุนร่างกายให้โลมานะครับมีเนี่ยมีรูปร่างเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าต่อไปนะครับอ่าวัววัวนะครับวัวก็เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังเหมือนกันนะครับเพราะว่าวัวอยู่ในกลุ่มของพวกเลี้ยงลูกด้วยนมนะครับเห็นไหมอ่ามีนมอยู่แล้วกระดูกสันหลังของวัวอยู่ตรงไหนนะครับอ่าเนี่ยเริ่มตั้งแต่คอของวัวเลยนะครับยาวลงมาจนถึงหน้าอกวัวอ่าแล้วก็ยาวไปจนถึงหางนะครับอืมเนี่ยตรงเส้นสีแดงเหล่านี้นะครับเราเรียกว่ากระดูกสันหลังนะครับอ่าก็ทำหน้าที่เป็นโครงโครงร่างค้ำจุนให้ร่างของวัวนะครับเนี่ยเป็นดังรูปเหมือนที่เราเห็นวัวทั่วๆไปนี่แหละนะครับ อ่ะต่อไปเรามาดูอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่สองก็คือสัตว์กลุ่มไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ เมื่อกี้เราพูดมีกระดูกสันหลังไปแล้วนะครับ พวกนี้ก็คือพวกที่ไม่มีกระดูกสันหลัง อ่าเป็นยังไงไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ ก็คือสัตว์ที่ไม่มีโครงกระดูกเป็นแกนค้ำจุนร่างกายนะครับ บางชนิด ก็บอกว่า อ่าบางชนิดมีโครงร่างแข็ง หุ้มร่างกายอยู่อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับ แล้วก็มีระบบร่างกายไม่ซับซ้อนนะครับอ่า มีอยู่กี่ประเด็นพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง หนึ่งก็คือไม่มีโครงกระดูกค้ำจุนร่างกายสองก็คือมันจะมีโครงร่างแข็งหุ้มร่างกาย แล้วก็สามก็คือมีร่างกายที่ไม่ซับซ้อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมีอะไรบ้าง อ่าอย่างเช่นหมึก หอย ฟองน้ำ ปะการัง ดอกไม้ทะเล แมงมุม และไส้เดือนดินนะครับอ่าพวกนี้เป็นพวกที่ไม่มีกระดูกสันหลังหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันหน่อยนะครับอ่านี่ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังใช่ไหมเมื่อกี้อ่า เหล่านี้นะครับมีอะไรบ้างนักเรียนรู้จักอ่ามี มีมีผึ้งอ่ามีผึ้งมีผีเสื้อใช่ไหมอ่ามีเต่าทองอ่ามีอะไรอีก มีหอยหอยหอยทากใช่ไหม อ่ามีหอยทาก มีหนอนนะครับอ่า แล้วก็มีไส้เดือนดินนะครับอ่าเยอะแยะเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆนะครับพวกไม่มีกระดูกสันหลังจะเป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็กนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแมลงซะส่วนใหญ่นะครับ อ่า มาดูตัวอย่างนะครับอันนี้คือดอกไม้ทะเลนะครับดอกไม้ทะเลจะอยู่ในทะเลนะครับที่เราเห็นนี่แหละ อันนี้ไม่ใช่พืชนะครับเราจัดว่าเป็นสัตว์นะครับอยู่ในกลุ่มกองสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ อ่าอันนี้คือไส้เดือนนะครับไส้เดือนดินอันนี้นักเรียนน่าจะเห็นบ่อยนะครับแถวบ้านเราก็มีนะครับไส้เดือนดินแล้วถ้าเราสังเกตดูตรงไส้เดือนนะครับเนี่ยไส้เดือนพวกเนี้ยมันจะไม่มีไม่มีโครงร่างแข็งอยู่เลยนะครับ กระดูกสันหลังมันไม่มีนะไอโครงร่างแข็งๆเนี่ยไม่มีนะครับในร่างกายของมันถ้าเราจับไม่ว่าจะจับส่วนไหนของไส้เดือนเราจะพบว่ามันจะมีลักษณะเป็นแบบนิ่มๆหมดเลยนะครับไม่มีโครงร่างแข็งอยู่เลยนะครับแล้วก็มันนะครับเนี่ยสามารถบิดตัวได้นะครับอ่าไส้เดือนดินจัดอยู่ในกลุ่มพวกไม่มีกระดูกสันหลังนะครับอ่าต่อมา หมึกนะครับหมึกเราไม่ได้เราไม่เรียกว่าปลาหมึกนะครับเพราะว่าหมึกไม่ใช่ปลานะครับหมึกก็คือหมึกนะครับแต่เราคุ้นชินกับการเรียกว่าปลาหมึกปลาหมึกใช่ไหมแต่ในทางวิทยาศาสตร์นะครับเราไม่เรียกว่าปลาหมึกเราเรียกว่าหมึกเฉยๆนะครับอ่าหมึกนะครับลำตัวของหมึกก็จะแบบนิ่มๆทั้งตัวนะครับไม่ได้มีโครงร่างแข็งอะไรทั้งนั้นนะครับอ่าแล้วก็หมึกเนี่ยก็จัดอยู่ในพวกไม่มีกระดูกสันหลังเหมือนกันนะครับ อ่า จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู แบบฝึกหัดท้ายบทกันหน่อยนะครับอ่า ให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือนะครับหน้าที่แปดนะครับหนังสือที่ครูแจกไปแหละหน้าที่แปดแล้วก็ให้ทำใส่ให้ทำลงในสมุดนะครับอ่า เริ่มต้นเลยนักเรียนก็เขียนว่า กิจกรรมพัฒนาทักษะที่สองการจำแนกสัตว์นะครับอ่าแล้วก็ตรงที่ครูกากบาท ไม่ต้องเขียนนะครับหลังจากนั้นนักเรียนก็สร้างตารางขึ้นมานะครับ สร้างตารางขึ้นมา เราดูในตารางนะครับมีดูที่ตัวอย่างนะครับชื่อสัตว์ก็คือปลานะครับหลังจากนั้นเราก็วาด วาดภาพปลาเป็นองค์ประกอบนะครับแล้วเราก็ให้เราติ๊กว่าปลาเนี่ยมีกระดูกสันหลังหรือเปล่าช่องแรกนะครับก็เขียนว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังช่องที่สองก็เขียนว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนักเรียนก็ วิเคราะห์ดูนะครับเอาความรู้จากที่ครูสอนมาเมื่อกี้มาลองคิดดูว่าปลามีกระดูกสันหลังหรือเปล่านะครับถ้ามีเนี่ยอ่าในนี้ก็คือปลามีกระดูกสันหลังเขาก็เลยทำเครื่องหมายถูกว่าปลามีกระดูกสันหลังนะครับอ่าสมมติถ้าเกิดว่าเราวาดไส้เดือนอ่าส่วนนี้ถ้าสมมติเราเขียนว่าไส้เดือน อ่าเมื่อกี้ไส้เดือนเป็นยังไง ไส้เดือนไส้เดือนจัดอยู่ในกลุ่มมีกระดูกสันหลังไหม อ่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มมีกระดูกสันหลังนะครับฉะนั้นไส้เดือนเป็นสัตว์ที่ ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับอ่าก็นักเรียนก็ทำแบบนี้นะครับทำไป ให้ครบทั้งหกข้อเลยนะครับเอาแค่หก หกอันนะครับ ไม่ต้องทำถึงสิบนะเอาแค่แค่หกพอนะครับอ่าไม่ต้องทำเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่านักเรียนมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถ ติดต่อครูผ่านทางไลน์ได้นะครับอ่าหรือไม่นักเรียนก็เปิดหนังสือที่แจกไปนะครับ ลองศึกษาดูนะครับหรือยังไงก็ติดต่อมาถ้าไม่เข้าใจนะครับก็สำหรับครูก็ใน EP นี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์